สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบขนนกกันนั่นเองนะครับผมซึ่งขนนกเนี่ยช่วยเพิ่มค่า ซี พี ได้แบบเยอะมากเลยนะครับ บวกทั้ง Attack ทั้ง M Attack ทั้ง Defense แต่คุณรู้ไหมครับว่าการทำขนนกเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำขนนกกันนั่นเองนะครับผมและรูปแบบต่างๆของขนนกนั่นเองนะ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปคอนเทนต์หลักของวันนี้ วันนี้เรามีเครื่องมือการลงทุนที่น่าสนใจแนะนำซึ่งนั่นก็คือ OctaFX นั่นเองครับ OctaFX เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่มีค่าใช้จ่ายส่วนต่างในการเทรดต่ำและมีความน่าเชื่อถือ ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงด้วยนะครับ ทุกคนสามารถทดลองเทรดบัญชีจำลองก่อนเริ่มเทรดจริงได้ด้วย OctaFX เนี่ยยังได้รับเลือกเป็นแพลตฟอร์มในการเทรดประจำสมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยยังได้รับรางวัลเป็นโบรกเกอร์ที่ดีที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ยังไงก็ตามย้ำเลยนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาให้ดีก่อนการลงทุน และหลังจากที่ผมทดลองใช้ OctaFX มาเนี่ย สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือ ระบบป้องกันยอดเงินติดลบนะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยไม่สูญเสียเงินไปมากกว่าจำนวนที่เราฝากเงินเข้าไปในบัญชีนั่นเองครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับผมการใช้งานแอปเนี่ยยังสะดวกสบาย สามารถใช้งานนอกสถานที่ได้ด้วยนั่นเองครับ ความสุขสบายในการใช้แอปนี้จนไปถึงเว็บไซต์นะครับผมเราจะสามารถนั่งเทรดที่บ้านหน้าเว็บไซต์ หรือจะเทรดนอกบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจเนี่ย OctaFX แนะนำเลยครับว่าลิงก์อยู่ที่ด้านล่าง description เลยครับ และยังสามารถค้นหา OctaFX ได้บน Google Play นอกจากนั้นยังไม่พอครับผมผมมีรหัสโปรโมชั่นให้ด้วย นี่เลยครับผมรหัสโปรโมชั่นนะครับ vcartz นั่นเองครับ เซตแรกเลยนะครับผมเซต Steel of Raven นั่นเองนะครับผมเป็นเซตสามม่วง สอง ทอง เป็นเซตที่อ่อนโยนนะครับผมกับสายฟรีนั่นเองนะครับ เพราะ สอง ทองนี้สามารถหาได้ภายในเกมนั่นเองนะครับ จะบอก P Attack M Attack ห้าสิบแปด นะครับผมและ พี วี พี Bonus บวก หกสิบสาม Attack Stat นะครับผมก็จะเป็นพวกเจาะเกาะนะครับทั้งกายและเวท P Attack M Attack P Damage Percent M Damage Percent นั่นเองนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันจะบวกเฉพาะในเซตนี้ที่รวมกัน ไม่เกี่ยวกับตัวละครเรานั่นเองนะครับ แบบตัวละครเรามีเยอะอยู่แล้ว แล้วตัวเนี้ยไปบวกตรงนั้นไม่ใช่นะ มันคำนวณเฉพาะในส่วนของขนนกที่อยู่ในเซตในช่องนี้รวมกันนั่นเองนะครับ และ พี วี อี Damage Reduce แล้วก็ พี วี อี Damage Bonus นั่นเองนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า stat ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เซตนี้ที่เลเวลสิบนะครับผม ถ้าเกิดเราใส่ สิบ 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 และมี หนึ่ง มาช่องหนึ่งมันจะนับเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องระวังไว้นั่นเองนะครับ เซตถัดมานะครับผมเซต Might of Raven ซึ่งเซตเนี้ยจะใช้ สอง ม่วง สาม ทองนั่นเองนะครับผมจะใช้ทองเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง เซต แต่จะได้ตัว P Attack เพิ่มขึ้นมานะครับผมเป็น หกสิบแปด และ พี วี พี Damage Bonus เป็น หกสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้หนึ่งทองที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็น หนึ่ง ทองที่เราต้องใช้เหรียญแมวซื้อนั่นเองนะครับ เพราะตรงนี้เราต้องเริ่มมีการจ่ายตังค์แล้วครับผม เพราะฉะนั้นแล้วตรงส่วนนี้นะครับ Might of Raven เป็นเซตที่ไม่เหมาะกับสายฟรีเท่าไหร่นั่นเองครับ มีค่าใช้จ่ายอยู่นิดหน่อย แต่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบนะครับ เซตสุดท้ายนะครับผม Time of Raven เป็นเซตที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะครับผมก็คือ หนึ่ง ม่วง สี่ ทอง บวก P Attack เจ็ดสิบแปด และ พี วี พี Damage หกสิบเก้า Attack Stat สามสิบ พี วี อี Stat แปด สิบ และนอกจากนั้นนะครับผมมันยังมีข้างล่างครับ พี วี พี Attribute นะครับผมบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยจะเป็น พี วี พี Damage Reduce และ พี วี พี Damage Bonus นั่นเองนะครับเอาไว้สำหรับคนที่ชอบเล่น Guild War นั่นเองนะครับผมเป็นเซตที่ตอบโจทย์มากนะแต่สองทองที่คุณเห็นเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นสองทองที่ต้องใช้ เหรียญแมวในการซื้อนั่นเองนะครับมารู้จักประเภทขนนกกันก่อนดีกว่าครับผมประเภทแรกครับสีฟ้านะครับผมกับสีม่วงเนี่ยสามารถหาได้จากภายในเกมนั่นเองนะครับซึ่งจะได้มาจากพวกกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆภายในเกมเลยนั่นเองครับส่วนต่อมานะครับผมสีทองแบบยาวๆเรียวๆเนี่ยครับผมอันนี้จะสามารถหาได้จากภายในเกมด้วยนะครับผมแต่น้อยมากแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะหาได้โดยการเอาสีฟ้ากับสีม่วงเนี่ยมาย่อยแล้วก็ไปแลกเอานะครับขนนกประเภทถัดมาครับขนนกสีทองนั่นเองนะครับแต่เป็นประเภทยาวแหลมนะครับผมอันเนี้ยก็จะได้จากการที่เราต้องใช้เพชรในเกมนะครับในการซื้อและนอกจากนั้นยังสามารถเอาแต้มกิลเนี่ยไปแลกได้ด้วยครับและยังมีแจกในกิจกรรมบางกิจกรรมนะครับผมเล็กๆน้อยๆอีกนั่นเองครับ ต่อมาครับขนนกทองประเภทหัวโค้งนั่นเองนะครับซึ่งขนนกแบบนี้จะได้จากการที่เราเอาเหรียญแมวนะครับไปซื้อหรือสุ่มออกจากร้าน Mystery นะครับผมใน Cash Shop นั่นเองนะแต่จะใช้เพชรซื้อนะครับเอาง่ายๆคือเป็นขนนกที่เราต้องเสียตังค์นั่นเองครับราคาอยู่ที่หกสิบแมวต่อหนึ่งขนนั่นเองครับมีทั้งแบบโจมตีและแบบป้องกันนะโดยขนนกแดงแบบนี้แบ่งออกเป็นสองประเภทครับประเภทแรกคือประเภท พี วี อี Damage ครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภท พี วี พี Damage นั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับผมขนนกทองสีขาวนั่นเองนะครับผมเป็นแบบผสมนะอันนี้ก็จะมีราคาแพงที่สุดนะครับผมสามารถหาได้โดยการใช้เหรียญแมวซื้อเท่านั้นนะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญแมวเลยนั่นเองนะครับอันนึงเนี่ยเป็นแบบป้องกันอีกอันนึงเป็นแบบโจมตีนั่นเองครับ เรามาดูการย่อยขนนกกันก่อนเลยนะครับเริ่มที่ขนนกฟ้านะครับผมจะย่อยได้เศษขนนกธรรมดาเนี่ยห้าอันนั่นเองครับส่วนขนนกม่วงนะครับผมจะย่อยได้เศษขนนกธรรมดาสิบสองอันครับอันนี้เป็นขนนกม่วงขาวนะครับผมที่ราคาพิเศษนะเป็นขนนกที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมจะย่อยได้สี่สิบห้าอันครับขนนกทองเรียวนะครับผมจะย่อยได้เศษทั้งหมดสี่สิบอันครับผมซึ่งจะน้อยกว่าขนนกม่วงทั้งหมดอีกนะ ขนนกทองแหลมนะครับผมอันนี้จะใช้เพชรซื้อนะจะย่อยได้เศษขนนกแบบหนึ่งกีบหนึ่งอันครับขนนกทองโค้งนะครับผมใช้เหรียญแมวซื้อเนี่ยจะย่อยได้ขนนกสองกีบหนึ่งอันครับผมใช่นะครับผมขนนกทองสีขาวนั่นเองนะครับผมซึ่งราคาแพงมากที่สุดจะย่อยได้เศษขนนกสามกีบนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมเรื่องจำนวนขนนกนั่นเองนะครับผมมาเริ่มที่ขนนกม่วงกันก่อนเลยนะครับผมขนนกม่วงเนี่ยที่เลเวลหนึ่งจะใช้หนึ่งแล้วก็สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า รวมทั้งหมดสิบห้าขนนะครับต่อมาครับผมขนนกม่วงพิเศษนั่นเองนะครับผมที่ราคาเก้าสิบเนี่ยหนึ่งจะใช้หนึ่งครับเลเวลสองจะใช้ถึงแปดเลยและเลเวลสามใช้สิบ สิบสองแล้วก็สิบสี่นะครับผมรวมทั้งหมดที่เลเวลห้า สี่สิบห้าขนเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นขนนกที่ดีที่สุดในสีม่วงนั่นเองนะครับมาดูที่ขนนกทองกันบ้างนะครับผมขนนกทองประเภทที่แลกได้ในเกมนะใช้เศษขนนกเนี่ยก็จะใช้เป็นหนึ่ง สี่ หก เจ็ด เก้าและรวมทั้งหมดนะครับยี่สิบเจ็ดขนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นขนนกที่สามารถแลกได้ภายในเกมนั่นเองครับ มาดูขนนกทองประเภทที่ต้องใช้เพชรซื้อนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบแหลมๆนะ อันนี้ก็จะใช้เป็น หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เก้า เท่ากันนะครับผมรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเจ็ด ขน และต่อมานะครับผมขนนกทองประเภทใช้เหรียญแมวซื้อนะครับผมก็จะเป็น หนึ่ง หก แปด สิบ สิบสอง และรวมที่เลเวลห้านะครับผมจะเป็นทั้งหมด สามสิบเจ็ด ขนนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นขนนกที่ดีมากนะครับ บวก stat P Attack หรือ M Attack เนี่ยเยอะมาก แล้วก็เป็นขนนกที่เสียตังค์นะ อันนี้ก็ของเสียตังค์มักดีเสมอครับ และสุดท้ายนะครับผมเรียกง่ายๆว่าขนนกสุลต่านนั่นเองนะครับ ขนนกทองสีขาวนะครับผมเราใช้จำนวนในการอัปเกรดคือ หนึ่ง เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า นะครับผมรวมทั้งสิ้น สี่สิบเก้า ขนเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งราคาตรงเนี้ยบอกเลยว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับผม และนอกจากนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นขนนกที่ดีมากๆนะทั้งทาง พี วี พี และบวก status เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับ แต่จะโดดเด่นไปทาง พี วี พี มากๆนะ ถ้าใครชอบสาย พี วี พี Guild War แนะนำเลยครับผมอันเนี้ยโดน และสุดท้ายนะครับผมค่าใช้จ่ายรวมในการทำขนนกเลเวลห้าเนี่ยเป็นเท่าไหร่ คือทั้งหมดตรงนี้เลยครับที่คุณเห็นขนนกม่วงนะครับผมที่เลเวลห้าเนี่ยครับจะใช้ทั้งหมด สิบห้า ขน และจะใช้เศษขนนกที่ใช้ทำทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้า ขน ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถหาได้จากภายในเกมนั่นเองนะครับ ส่วนขนนกขาวม่วงนะครับผมที่ราคาแพงมากๆเนี่ยอันละ เก้าสิบ เศษ ใช้ทั้งหมด สี่สิบห้า ขนครับ รวมทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย ขนเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถหาได้ภายในเกม แต่ปริมาณที่ใช้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยราคาค่อนข้างโหดนะ ถ้าเกิดเทียบกับการหาในเกม และต่อมาครับขนขนนกทองที่สามารถแลกได้ภายในเกม ใช้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ขนนะครับผม และเป็นจำนวนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เศษขนนั่นเองนะครับ ก็ปริมาณเยอะนะ แต่ก็ไม่เท่าอันข้างบนนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถหาได้จากภายในเกมด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ และต่อมานะครับผมขนนกทองแหลมนะครับที่ใช้เพชรซื้อเนี่ย ซึ่งเราจะใช้ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบเจ็ด ขน หรือเป็นราคาอยู่ที่ แปดร้อยสิบ เพชรนั่นเองนะครับผม อันนี้จะสามารถใช้เพชรซื้อได้นะ ซึ่งเพชรเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะสามารถหาได้ภายในเกมเช่นเดียวกัน เพราะจาก quest รายวันและขายเศษตั๋วของการ์ดบอสนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่สายฟรีเนี่ยสามารถจับต้องได้นะครับ และต่อมานะครับผมขนนกทองโค้งนะครับผมที่ใช้เหรียญแมวในการซื้อที่เลเวลห้านะครับจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ขนครับ และเป็นเงินอยู่ที่ทั้งสิ้น สองพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญแมวนั่นเองนะครับ ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า ไม่สามารถหาได้ภายในเกม และจำกัดต่ออาทิตย์ในการซื้อนะครับ ถ้าคุณซื้อในการประมูลโลกหรือประมูลกิลด์เนี่ยราคาจะแพงมากกว่านี้อีกนะ เพราะคุณต้องไปแย่งกันกดกับคนทั้งเซิร์ฟในการประมูล และมาที่ขนนกจบนะครับผมขนนก end game ขนนกทองสีขาวนะครับผมที่เลเวลห้านะครับผมจะใช้จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า ขนเลยนั่นเองนะครับ และเป็นราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย เหรียญแมวเลยนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมเราสามารถซื้อได้เพียงแค่อาทิตย์ละ สี่สิบ ขนเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดอยากได้มากกว่านั้นเนี่ยเราต้องไปประมูลโลกนะ ซึ่งราคาในการประมูลโลกเนี่ยก็จะสูงมากกว่าขนละ หนึ่งร้อย เหรียญแมวนะครับ แต่ถ้าเป็นที่เลเวลหกนะครับจะใช้ปริมาณเยอะขึ้นนะ ในที่นี้ผมคำนวณไว้ที่เลเวลห้าเพียงเท่านั้นนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของราคารวมขนนกทุกประเภทภายในเกม roo นะ เป็นราคาใช้จ่ายตามที่เห็นเลยนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับผมค่าใช้จ่ายในการทำเซตขนนกนะครับผมเริ่มที่เซตแรกเลยครับผมเซต Steel of Raven นั่นเองนะครับหรือสามม่วงสองทองนะครับเซตนี้ก็จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายฟรีนั่นเองนะครับผมสามารถใช้ของในเกมในการ craft ได้เลยนะครับทุกชิ้นเลยนะ ต่อมาครับผมเซต Might of Raven ซึ่งเซตนี้นะครับผมเป็นสองม่วงสามทองแต่จะมีหนึ่งขนทองครับผมก็คือแดงโค้งเนี่ยจะใช้ค่าใช้จ่ายในการซื้ออยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ แมวซึ่งแน่นอนครับผมเซตนี้ก็สามารถเปลี่ยนขนนกม่วงข้างหน้าเนี่ยเป็นขนนกม่วงขาวได้นะครับผมก็จะบอก status เยอะขึ้นไปอีกนิดนึงนั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเซตนี้เริ่มมีค่าใช้จ่ายแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเซตที่ดีที่สุดในเกมนั่นเองนะครับผมก็คือเซต Time of Raven แต่แบบประหยัดนั่นเองนะครับผมชิ้นแรกนะครับผมเป็นหนึ่งม่วงและอีกสี่ชิ้นนะครับผมก็จะเป็นสีทองซึ่งสีทองนี้นะครับผมเราจะใช้สีทองที่ประหยัดที่สุดก็คือหนึ่งนะครับผมเป็นขนนกทองที่เอาเศษขนไปแลกสองนะครับขนนกทองที่เป็นใช้เพชรแลกนั่นเองนะครับผมส่วนอีกสองเนี่ยก็จะเป็นขนนกทองที่ใช้เหรียญแมวในการซื้อซึ่งเราจะใช้สองชิ้นเลยนั่นเองนะครับราคาค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญแมวนั่นเองนะครับผมซึ่งเซตนี้แน่นอนครับผม จะมีความสามารถพิเศษก็คือบวก พี วี พี Damage นั่นเองนะและขนนกสีทองอีกหนึ่งอันที่เราซื้อนะครับผมก็จะบวก พี วี พี Damage เข้าไปตรงนั้นด้วยทำให้เซตนี้ครับเหมาะแก่สาย พี วี พี นั่นเองนะครับ แต่ยังไม่สุดนะครับอยากสุดต้องอันล่างเลยนะครับผมเซต Time of Raven แต่เปลี่ยนขนนกอีกหนึ่งอันนะครับผมที่เป็น พี วี อี มาเป็นขนนกทองสีขาวนั่นเองนะครับผมซึ่งบวกเป็น พี วี พี Damage นั่นเองนะครับและเซตนี้นะครับผมจะ combo พี วี พี Damage ที่บวกเพิ่มเข้าไปอีกจะทำให้เราโหดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเซตนี้ก็แนะนำเลยและส่วนขนนกม่วงชิ้นหน้านะครับผมเราสามารถอัปเกรดเปลี่ยนเป็นขนนกม่วงขาวนะครับที่บวก P Attack เปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกก็ได้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะบอกได้เลยว่าแค่เซตนี้ก็โหดแล้วนั่นเองครับนอกจากจะโหดแล้วนะครับผมราคาก็เอาเรื่องด้วยนะครับผมราคาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแมวนั่นเองครับ และสุดท้ายและสุดท้ายและท้ายที่สุดเซต Time of Raven สุลต่านนั่นเองนะครับผมชิ้นแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นขนนกม่วงขาวนั่นเองนะครับผมที่เป็นแบบ special ในราคา เก้าสิบ เศษขนนั่นเองนะครับผมและสีทองทั้งสี่เลยก็เป็นทองเหรียญแมวหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยบวก พี วี พี Damage ไปแบบจุกๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งราคารวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พั พันสองร้อยสี่สิบ เหรียญแมวเลยนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เซตสุลต่านนะ แล้วในเกมนี้ครับผมมีเซตขนนกอยู่ทั้งหมด เก้า เซตนะครับ หรือ เก้า ชุดด้วยกัน ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับผมว่าคุณจะใส่เซตไหนบ้าง คุณไม่จำเป็นต้องใส่เซตเดียวกันทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นเซตหนึ่งเนี่ยที่เป็น Seal of Raven อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น Time of Raven ก็ได้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วรู้ก่อนกำตังนั่นเองนะครับผมว่าเราควรมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพราะเราต้องประเมินตัวเองนะครับในการทำขนนก ไม่ใช่ว่าคุณจะมา Time of Raven ทั้งตัวเลย แต่คุณเตรียมตังมาแค่ สองพัน สามพัน เหรียญแมวนะ อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นข้อมูลขนนกที่เพียงแค่เลเวลห้าเท่านั้น ปัจจุบันเนี่ยครับผมเลเวลเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขนนกสามารถอัปเกรดได้ขั้น หก เจ็ด แปด แล้วนั่นเองนะ ซึ่งราคาก็จะแพงกว่าตรงนี้เข้าไปอีกนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับราคาค่าใช้จ่ายในการทำขนนกทั้งหมด ถ้าเกิดชอบหรือถูกใจยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ